สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาท่องบทกลอนสระอือ ชื่อบทกลอนว่าม้าดื้อนะคะ เดี๋ยวเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ อ่าลุงมีแกเลี้ยงม้า
ลุงมีแกเลี้ยงม้า
ส่วนลุงมาเลี้ยงกระบือ
ส่วนลุงมาเลี้ยงกระบือ
เจ้าม้านั้นแสนดื้อ
เจ้าม้านั้นแสนดื้อ
แต่กระบือฝึกปรือดี
แต่กระบือสึกคือดี
ชาวบ้านเขาเล่าลือ
ชาวบ้านเขาเล่าลือ
ว่าม้าดื้อเพราะถูกตี
ว่าม้าดื้อเพราะถูกตี
ลุงมาค่อยพาที
ลุงมาค่อยพาที
แต่ลุงมีดุเช้าเย็น
แต่ลุงมีดุเช้าเย็น
อ่าเดี๋ยวทีนี้มาท่องพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวทำท่าตามคุณครูไปด้วยนะคะหนึ่งสองสามลุงมีแกเลี้ยงม้า ส่วนลุงมาเลี้ยงกระบือ เจ้าม้านั้นแสนดื้อแต่กระบือฝึกปรือดี ชาวบ้านเขาเล่าลือว่าม้าดื้อเพราะถูกตี ลุงมาค่อยพาที แต่ลุงมีดุเช้าเย็น เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆ ฝึกท่องทุกวันนะคะ เดี๋ยวก็จะจำได้เองนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ